บทที่ 245 เช้าวันนี้เซียวสุรันตื่นขึ้นมาแต่เช้า และก็ยังแต่งหน้าอีกด้วย หลังจากที่เธอแต่งหน้าแล้ว คิ้วเรียวเหมือนใบต้นหลิว งามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ทำให้เย่เฉินมองและรู้สึกหวั่นไหวเป็นพิเศษ แต่ว่าเขาถามด้วยความแปลกใจอย่างมากว่า
ที่รัก ปกติเวลาคุณไปทำงานน่ะไม่แต่งหน้านี่ ทำไมวันนี้ถึงได้แต่งหน้าได้ มีเรื่องสำคัญอะไรเหรอ
ในวันธรรมดาเซียวสุรันเผยหน้าสดโดยที่ไม่แต่งหน้ามาโดยตลอด นั่นเป็นเพราะว่าหน้าของเธอตอนไร้เครื่องสำอางก็สวยมากอยู่แล้ว ดังนั้นน้อยมากที่เธอจะแต่งหน้า เซียวสุรันตอบอย่างจริงจังว่า
วันนี้เป็นวันประชุมสุดยอดของอุตสาหกรรมการตกแต่งเมืองจินหลิง คุณไปพร้อมกับฉันแล้วกัน บริษัทของเราเพิ่งจะเปิดกิจการ หาได้ยากที่ฝ่ายผู้จัดงานจะเชิญเรา นี่ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะปรากฏตัวในสายงานวิชาชีพ เราต้องแสดงออกมาให้ดี คว้าโอกาสยืนอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ให้มั่นคงให้ได้
เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยว่า
บริษัทไหนเป็นผู้จัดงานหรอ เราเพิ่งเปิดกิจการน่ะ ทำไมเขาถึงได้เชิญเรา
เซียวสุรันยิ้มและพูดว่า
ตี้เห่ากรุ๊ปเป็นผู้จัดงาน รองประธานหวังตงเสียนเลยส่งบัตรเชิญมาให้ฉัน มิน่า
ปกติเย่เฉินก็ไม่สนใจเรื่องของบริษัท ดังนั้นจึงไม่รู้ว่าตี้เห่ากรุ๊ปเป็นผู้จัดงานประชุมสุดยอดในครั้งนี้ เดาว่าเพราะบริษัทของภรรยาเพิ่งจะเปิดกิจการ หวังตงเสียนอยากจะช่วยภรรยาของเขาขยายชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จัก ดังนั้นจึงได้จงใจจัดงานประชุมสุดยอดดังกล่าวขึ้นมา ถ้าพูดให้แจ่มแจ้ง ก็คือจะจัดเวทีเพื่อให้ภรรยาของเขาได้เป็นที่รู้จัก หลังจากที่เซียวสุรันแต่งหน้าเสร็จ ก็หาชุดสูทให้กับเย่เฉินชุดหนึ่ง ถึงได้พาเขาออกไปด้วย ตอนที่ถึงสถานที่ประชุม ที่นี่ก็มีคนเนืองแน่นมากแล้วชายวัยกลางคนสวมชุดสูทรองเท้าหนัง พาสาวสวยที่แต่งตัวงามตระการตามาร่วมงาน ก็เดินอยู่ทุกที่ เย่เฉินไม่เคยติดต่อกับอุตสาหกรรมตกแต่งมาก่อน ดังนั้นก็เลยไม่มีคนรู้จักสักคน แต่ว่าเมื่อก่อนที่เซียวสุรันเคยทำงานอยู่ที่บริษัทเซียวซื่อนั้น เคยติดต่อกับคนในสายงานนี้มาตลอด ดังนั้นทันทีที่เข้ามาก็พบคนรู้จักและทักทายกันไปไม่น้อย เซียวสุรันทักทายและเดินแจกนามบัตรไปหนึ่งรอบ จู่ๆเย่เฉินก็พบว่าดูเหมือนจะมีฝูงชนล้อมรอบชายวัยกลางคนคนหนึ่งเอาไว้ คนกลุ่มใหญ่นี้ล้อมรอบเขาอยู่รอบทิศทาง ต่างยกยอปอปั้นกันสุดขีด เย่เฉินสายตาแหลมคม มองแวบเดียวก็เห็นคนที่อยู่ข้างกายของชายวัยกลางคนแปลกหน้าคนนี้ นั่นก็คือเซียวเวยเวย เขาอดไม่ได้ที่จะถามเซียวสุรันด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่า
ที่รัก บริษัทเซียวซื่อล้มละลายแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วเซียวเวยเวยมาทำอะไรที่นี่
เซียวสุรันก็มองไปสองสามครั้ง ส่ายหน้าแล้วพูดว่า
ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ได้ยินแม่พูดว่า2-3 วันมาเนี้ย ตระกูลเซียวหาเงินลงทุนมาได้อีกก้อนหนึ่ง บางทีธุรกิจอาจจะเริ่มดำเนินการตามปกติแล้ว
เย่เฉินขมวดคิ้วอย่างอดไม่ได้ ลงทุนกับตระกูลเซียวอย่างนั้นเหรอ ใครที่มันไม่มีตาขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความขัดแย้งระหว่างตนกับตระกูลเซียว ซ่งหวันถิง หวังเจิ้งกางและฉินกาง พวกเขาต่างก็รู้ดี ถึงแม้จะไม่รู้ก็น่าจะได้ยินมาบ้างว่า บริษัทเซียวซื่อถูกตี้เห่ากรุ๊ปขึ้นบัญชีดำไปแล้ว ในเวลาแบบนี้ยังจะมีคนมาลงทุนกับตระกูลเซียวอีก นี่ไม่ใช่สมองมีปัญหาหรอกเหรอ เวลานี้ด้านข้างมีคนสองคนเอาหัวชนกัน แล้วกระซิบขึ้นมา หนึ่งในนั้นพูดว่า
นี่ คนนั้นคือประธานกรรมการของเชียนเฉิงกรุ๊ปเซียวอี้เฉียนนี่ เขาคือประธานเซียวเหรอ
อีกคนหนึ่งก็อุทานด้วยความประหลาดใจและพูดว่า
ดูเหมือนว่าประธานของสมาคมการค้าหนานกว่างก็คือเขาใช่ไหม ถูกต้องเขานั่นแหละ คนเย่นจริงคนหนึ่งทำไมถึงมาเป็นประธานของสมาคมการค้าหนานกว่างได้อะ ในหนานกว่างอะเชียงเฉินกรุ๊ปก็มีธุรกิจอยู่ไม่น้อย และที่สำคัญก็คือตระกูลซ่งไม่ได้แข่งขันกับพวกเขาเพื่อชิงตำแหน่งประธาน ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะตำแหน่งประธานก็ต้องเป็นของตระกูลซ่งอย่างแน่นอน
เย่เฉินอดขมวดคิ้วไม่ได้ บทที่ 246 ที่แท้ตระกูลเซียวก็เกาะคนมีเส้นมีสายคนใหม่ได้แล้ว เป็นประธานกรรมการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในเย่นจริง และอีกฝ่ายก็ยังแซ่เซียว หรือว่าจะเป็นญาติกัน เย่เฉินอดใจไม่ไหวที่จะถามเซียวสุรันว่า
ที่รัก คุณรู้ความสัมพันธ์ของตระกูลเซียวกับเซียวอี้เฉียนคนนี้ไหม เป็นญาติห่างๆกันหรอ ฉันก็ไม่รู้
เซียวสุรันพูด
เมื่อก่อนฉันไม่เคยได้ยินว่าที่บ้านมีความสัมพันธ์กับเขามาก่อนเลยนะ น่าแปลก
เย่เฉินพึมพำพูดว่า
โดยปกติประธานกรรมการของกลุ่มบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าหลักหมื่นล้านน่ะ เป็นไปไม่ได้ที่จะไปอยู่กับคนนิสัยแย่และจิตใจคับแคบอย่างคนตระกูลเซียวได้ ยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะพาเซียวเวยเวยปรากฏตัวในวงสังคม หรือว่าจะแอบเป็นชู้รักกัน
เซียวสุรันรีบร้อนพูดว่า
คุณอย่าพูดไปเรื่อย ผู้ชายคนนั้นน่ะดูแล้วแก่กว่าลุงใหญ่ฉันซะอีก จะเป็นชู้รักอะไรได้ยังไง
เซียวเวยเวยในตอนนี้ถูกฝูงชนรายล้อมอยู่ตรงกลาง ในที่สุดก็ได้รู้สึกถึงความรู้สึกที่ถูกคนให้ความสนใจอย่างมากแล้ว เซียวอี้เฉียนที่อยู่ข้างกายไม่เพียงเป็นแค่ประธานกรรมการบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แต่ยังเป็นประธานของสมาคมการค้าหนานกว่างอีก นักธุรกิจที่อยู่ที่นี่เป็นธรรมดาที่แต่ละคนจะเยินยอสรรเสริญเขาประจบสอพลอกันไม่ขาดสาย และในตอนที่เซียวอี้เฉียนแนะนำเซียวเวยเวยให้กับพวกเขา ใช้คำว่าหลานสาวของเขาเอง ผู้สืบทอดของตระกูลเซียวในอนาคต นอกจากนี้ยังพูดด้วยตัวเองว่าเขาลงทุนในบริษัทเซียวซื่อแล้ว ทำให้คนเหล่านี้ปฏิบัติต่อเธอด้วยความเคารพในทันที รวมถึงคนที่เคยดูถูกและไม่สนใจตระกูลเซียวในก่อนหน้านี้ แต่เพื่อที่จะประจบสอพอเซียวอี้เฉียน กลับเสนอตัวว่าจะร่วมมือกับตระกูลเซียวด้วยตัวเอง แถมยังแลกเบอร์โทรศัพท์และยื่นนามบัตรให้กับเซียวเวยเวยด้วยใบหน้าอ่อนน้อมถ่อมตน ครั้งนี้ทำให้เซียวเวยเวยได้สัมผัสและเข้าใจถึงการได้รับการปฏิบัติที่มีแต่ชนชั้นสูงและผู้มีอำนาจเท่านั้นถึงจะได้รับ เป็นธรรมดาที่ในใจจะรู้สึกตื่นเต้นไม่หยุดอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ในอุตสาหกรรมก่อสร้างและตกแต่งของตระกูลเซียว ถูกคู่ค้าคนอื่นรังเกียจและส่ายหน้า แต่หลังจากที่กอดขาของเซียวอี้เฉียนแล้ว ก็กลายเป็นเป้าหมายที่บริษัทอื่นอยากจะคบหาและร่วมมือด้วย ในสนามธุรกิจช่างเป็นสถานที่ที่เอาไว้เสาะหาลาภยศจริงๆ ผู้คนต่างเยินยอคนรวยและมีอำนาจ และดูถูกคนจน ทั้งหมดเป็นเพราะความเห็นแก่เงินโดยแท้ ในตอนนี้ในใจของเซียวเวยเวยก็นึกถึงเซียวสุรันขึ้นมาอย่างอดไม่ได้
เซียวซูหรัน คิดว่าตัวเองเก่งมากไม่ใช่หรอหัวเราะเยาะที่ฉันถูกตระกูลหวังถอนมั่นไม่ใช่หรอ ตอนนี้ฉันไม่เพียงแต่ได้ใกล้ชิดและพึ่งพาเซียวอี้เฉียนที่มีกำลังแข็งแกร่งกว่า อีกทั้งยังกลายเป็นผู้อำนวยการของบริษัทเซียวซื่ออีกด้วย แม้แต่คุณย่ายังปฏิบัติต่อฉันด้วยความเคารพนบนอบ เธอจะเทียบกับฉันได้ยังไง
นึกถึงตรงนี้ เธอคิดได้ขึ้นมาทันทีว่า ตอนนี้เซียวสุรันบุกเบิกธุรกิจของตัวเอง มีบริษัทเป็นของตัวเอง ดังนั้นก็น่าจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอุตสาหกรรมการตกแต่งภายในด้วยไม่ใช่หรอ ไม่รู้ว่าเธอจะมาหรือยัง ดังนั้นเธอก็รีบเขย่งเท้าขึ้นทันที มองไปไกลๆจากที่สูงไปทางฝูงชน ตั้งใจจะหาเงาร่างของเซียวซูรัน เป็นอย่างที่คิด เงาร่างสวยสดงดงามที่หาที่เปรียบไม่ได้เงาหนึ่งแวบเข้ามาในสายตาของเธอ นั่นคือเซียวซูรัน และคนที่อยู่ด้านข้างก็คือไอ้เย่เฉิน คนไร้ประโยชน์ ผู้ชายจนๆที่สมควรตายคนนั้น ในนาทีนี้เซียวเวยเวยกัดฟันด้วยความเกลียดชัง
เสี่ยวซูหรัน วันนี้ฉันจะเอาความอัปยศอดสูทั้งหมดที่เธอเคยให้กับฉันก่อนหน้านี้ ให้เธอชดใช้คืนกลับมาทั้งหมดทั้งต้นและดอก
คิดมาถึงตรงนี้ เธอก็ดึงเซียวอี้เฉียนที่อยู่ข้างกายทันทีและเอ่ยปากพูดว่า
อีเฉียน พี่สาวลูกพี่ลูกน้องของฉัน กับสามีไร้ประโยชน์ของเธอก็มาด้วยเหมือนกัน เราไปทักทายพวกเขากัน
เซียวอี้เฉียนพยักหน้าและพูดขึ้นมาอย่างพะเน้าพะนอเอาใจว่า
เวยเวยก่อนหน้านั้นน่ะที่พวกเขาสองคนเคยดูถูกคุณน่ะ วันนี้ผมจะให้พวกเขาชดเชยคืนเป็นสองเท่า
เซียวเวยเวยก็ซาบซึ้งไม่หยุด พูดขึ้นมาโดยไม่ต้องคิดว่า
อีเฉียน คุณดีกับฉันมากจริงๆ
เซียวอี้เฉียนยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า
ผมดีต่อคุณน่ะ ก็เป็นเรื่องของความจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่ใช่หรอ
พูดจบเขาก็หัวเราะเยาะออกมาและพูดว่า
พี่สาวลูกพี่ลูกน้องของคุณและผู้ชายจนๆคนนั้นน่ะอยู่ที่ไหน พาผมไปพบเขาหน่อย วันนี้ผมจะสอนให้พวกเขารู้ว่าควรจะปฏิบัติตัวยังไง แล้วก็ให้ทั่วทั้งสมาคมหนานกว่างขึ้นบัญชีดำพวกเขาด้วย กล้ารังแกผู้หญิงของผมเซียวอี้เฉียน ผมว่าพวกเขาคงจะไม่อยากมีชีวิตต่อไปอีกแล้ว